สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน พูดคุยกันนะคะ กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะได้อัปเดตข่าวคราวนะคะในหลากหลายประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโซนยุโรปที่กำลังพยายามจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งนะคะนำโดยทางด้านของกรีซราคาที่วันนี้ประกาศเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดประเทศวันที่
อืม ค่ะ
สิบห้า มิถุนายนนี้ให้สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้และในเดือนกรกฎาคมเส้นทางการบินระหว่างประเทศก็จะเริ่มเชื่อมต่อกันแล้วด้วยค่ะ
อืม อ่ะการเปิดประเทศต้องดูกันด้วยนะคะคือในเรื่องของแง่มุมทางด้านเศรษฐกิจก็ต้องเปิดแหละ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของสุขภาพหรือว่าสาธารณสุขก็ต้องทำควบคู่กันไปด้วย อย่างของบ้านเราเนี่ยมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์เป็นระลอกระลอก
ค่ะ อ่า
แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็ไปเจอกันที่ไปร้านตัดผม
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายระลอกที่สอง
ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันด้วยแหละค่ะว่าหลังจากนี้การผ่อนคลายจะเป็นอย่างไรกันต่อค่ะ
ค่ะซึ่งอาจจะมีความคืบหน้าในเรื่องของการเสนอพรกฉุกเฉินต่อเนื่องไปอีกนะคะเพื่อที่จะดูการผ่อนคลายล็อกดาวน์ในระยะที่สามและระยะที่สี่ระหว่างที่นานาประเทศกำลังพยายามจะเปิดประเทศนะคะอีกหนึ่งประเทศที่ประสบกับภาวะการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ค่ะ อืม
สิบเก้า หรือว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อย่างเรียกว่าอยู่ในขั้นวิกฤตนั่นก็คือทางด้านของสหรัฐอเมริกาแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะคะถือได้ว่าปัญหาภายในเนี่ยก็ต้องจัดการแต่ว่าปัญหาภายนอกที่จะมาเบี่ยงเบนความคิดเห็นหรือว่าคนในประเทศก็ต้องดูแลด้วยนะคะดังนั้นค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกาความสัมพันธ์ระหว่างจีนก็ยังงอนแง่นนะคะล่าสุดนั้นวุฒิสภาสหรัฐได้ผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งจะเป็นผลนะคะถ้าหากว่ามีผลทางกฎหมายแล้วจะมีผลตัดสินให้บริษัทจดทะเบียนที่เป็นสัญชาติจีนหลุดออกจากตลาดหุ้นสหรัฐค่ะซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะถือเป็นประเด็นต่อเนื่องหลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานะคะได้ประกาศตัดสัมพันธ์กับทางด้านของจีนหลังจากที่อ้างว่าอ้างในเรื่องของความมั่นคงนะคะหรือแม้กระทั่งได้สั่งให้กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการยกเลิกการลงทุนในหุ้นจีนล่าสุดร่างกฎหมาย Holding Foreign Company Accountable Act นะคะซึ่งเป็นร่างกฎหมายที่นายจอห์นเคนเนดีวุฒิสมาชิกรัฐลุยเซียนาจากพรรครีพับลิกันเสนอให้วุฒิสภาพิจารณาได้รับเสียงสนับสนุนอย่างท่วมท้นปราศจากข้อขัดแย้งและยังได้รับการสนับสนุนจากนายคริสแวนโฮเลนวุฒิสมาชิกรัฐแมริแลนด์จากพรรคเดโมแครตและนายเควินคราเมอร์วุฒิสมาชิกจากรัฐนอร์ทดานอร์ทดาโกตานะคะจากพรรครีพับลิกันด้วยโดยวุฒิสมาชิกเคนเนดีนั้นระบุบอกว่าผมไม่ต้องการทำสงครามเย็นรอบใหม่แต่สิ่งที่ต้องการและเชื่อว่าทุกคนต้องการก็คือจีนต้องเล่นตามกติกาค่ะดังนั้น ร่างกฎหมายฉบับนี้ระบุให้บริษัทสัญชาติจีนที่เข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐต้องไม่ถูกควบคุมหรือเป็นเจ้าของโดยรัฐบาลต่างชาติ นั่นหมายความว่าก็ต้องไม่ใช่ชาติจีนนะคะ
อืม
ต้องยื่นรายงานด้านการเงินเพื่อให้คณะกรรมการกำกับดูแลด้านการบัญชีของสหรัฐเป็นผู้ตรวจสอบด้วยหลังจากนี้ร่างกฎหมายฉบับนี้จะถูกส่งให้สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐพิจารณา ก่อนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นผู้ลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมาย ซึ่งณปัจจุบันนี้มีบริษัทสัญชาติจีนกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐ ซึ่งรวมไปถึง อาลีบาบากรุ๊ปโฮลดิ้ง ไปตู่อิงหรือว่า เจ ดี ดอท คอม ด้วย ซึ่งบริษัทเหล่านี้มีความเสี่ยงละค่ะที่จะถูก
ค่ะ
delist หรือว่ากำจัดออกจากตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ
อา แต่ต้องดูด้วยนะ ถอดถอนหรือว่ากำจัดเขาได้จริงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่อยู่กัน
ค่ะ
ถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันแหละค่ะ
อืม
สำหรับจีนกับสหรัฐที่ดูเหมือนว่าจะดี
ค่ะ
แต่ก็ยังมีไส้ในที่ยังคงต้องติดตามกันด้วยนะคะและแน่นอนว่ามีผลกระทบต่อภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วโลกค่ะ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันตอนนี้ต้องยอมรับนะคะว่าในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวกันลงไปนั้น ก็มีผลกระทบจากในเรื่องของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ที่เกิดขึ้นค่ะ หลายประเทศมีการใช้มาตรการต่างๆนะคะ การเงินการคลังออกมากระตุ้นกันด้วย แต่ว่าขณะเดียวกันค่ะ วันนี้ทางด้านของอังกฤษนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่เราต้องติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเขาบอกว่าอังกฤษเนี่ยจะมีการขายพันธบัตรที่ผลตอบแทนติดลบเป็นประวัติศาสตร์เลย
ค่ะ อืม
การที่ผลตอบแทนติดลบแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่ารัฐบาลอังกฤษนั้นเขาจะใช้หนี้คืนนักลงทุนในวงเงินที่น้อยกว่าเงินต้นด้วย ประเด็นนี้ต้องติดตามกันแหละค่ะว่ามันจะมีผลกระทบต่อตลาดเงินทั่วโลกกันด้วยหรือเปล่านะคะ โดยทางด้านของรัฐบาลอังกฤษค่ะได้มีการทำการออกพันธบัตรที่มีอัตราผลตอบแทนที่ติดลบเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่มีการถดถอย และอาจจะทำให้เศรษฐกิจของอังกฤษนั้นมีการปรับตัวลดลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยสำนักบริหารหนี้รัฐบาลอังกฤษหรือว่า ดี เอ็ม โอ มีการเปิดเผย ทางสำนักงานสามารถจำหน่ายพันธบัตรอายุ สาม ปี วงเงิน สามจุดแปด พันล้านปอนด์ในการประมูลวันนี้ค่ะ มีอัตราผลตอบแทนติดลบนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่ารัฐบาลอังกฤษจะใช้หนี้คืนนักลงทุนน้อยกว่าเงินต้น อีกมุมนึงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนความวิตกกังวลของนักลงทุนต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรง จนยอมรับว่าอัตราผลตอบแทนที่ติดลบดีกว่าการเสี่ยงลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่นๆที่อาจจะสูญเสียเงินต้นมากกว่านี้ค่ะ ซึ่งการจำหน่ายพันธบัตรในอัตราดอกเบี้ยติดลบส่งผลให้อังกฤษอยู่ในกลุ่มประเทศเดียวกับเยอรมนี ญี่ปุ่น และอีกหลายชาติในยุโรปที่มีการออกพันธบัตรที่มีอัตราผลตอบแทนที่ติดลบเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์หนึ่งนะคะ ที่ณปัจจุบันไม่ใช่แค่อัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วติดลบใครก็ยังยอมซื้อนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ากังวลกับความเสี่ยงกับภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะถดถอยรุนแรงในช่วงอนาคตข้างหน้า อีกหนึ่งประเด็นที่ติดตามกันต่อนะคะ ว่าภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นคืนได้เมื่อไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ายารักษาโรคมาได้ไหมวัคซีนป้องกันโรคนั้นล่าสุดเป็นอย่างไรนะคะ
อืม ค่ะ
ล่าสุดนะคะมีการเปิดเผยจากทางด้านของบริษัทค่ะ แอสตร้าเซเนกา นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งบริษัทที่ผลิตวัคซีนดูแลในเรื่องของการรักษาโควิด สิบ สิบเก้า ระบุบอกว่าเขามีความพร้อมแล้วล่ะค่ะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปจะพยายามผลิตนะคะ เพื่อป้อนตลาดโลกกว่าพันล้านโดสเลยทีเดียวค่ะ แอสตร้าเซเนกานะคะ เป็นบริษัทเวชภัณฑ์สัญชาติอังกฤษและสวีเดนกำลังเร่งดำเนินการเพื่อที่จะผลิตวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดให้ทุกประเทศทั่วโลกสามารถเข้าถึงวัคซีนดังกล่าวได้ สรุปข้อตกลงขั้นต้นในการผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า จำนวนอย่างน้อยที่สุด สี่ร้อย ล้านโดส จนถึงขณะนี้ได้ตกลงที่จะทำการผลิตรวมแล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านโดสนะคะ โดยจะเริ่มส่งมอบเป็นครั้งแรกในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือปีนี้ และมีเป้าหมายที่จะทำข้อตกลงในการผลิตวัคซีนดังกล่าวต่อไปในปีถัดๆไปนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ แอสตร้าเซเนกา เองยังระบุว่าบริษัทได้รับเงินทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ จากหน่วยงานวิจัยและพัฒนาด้านชีวการแพทย์ขั้นสูงของสหรัฐ เพื่อใช้ในการพัฒนาการผลิตและส่งมอบวัคซีนต้านโควิด สิบเก้าค่ะ
อืม ฟังแบบนี้แล้วถือว่าเป็นความหวัง เป็นการสร้างความหวังนะคะ
อืม
ว่าในเรื่องของการป้องกันหรือว่าการรักษาของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นั้น เริ่มที่จะเห็นแสงสว่างกันแล้วแหละเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับบ้านของเรากันด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันมาดูกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ หลังจากที่กนง.มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันลงไป ภาคธนาคารพาณิชย์ตอนนี้ก็มีการประกาศลดลงแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ก็บอกว่าจะมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งจะมีผลในวันพรุ่งนี้ค่ะ โดยทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ วันนี้มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยกัน สาม รูปแบบค่ะ ทั้ง เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ แล้วก็ เอ็ม อาร์ อาร์ โดยจะมีผลทั้งหมดในวันพรุ่งนี้ค่ะ นอกจากในเรื่องของมาตรการลดดอกเบี้ยแล้วนะคะ ธนาคารก็ยังมีมาตรการอื่นๆที่ออกมาช่วยเหลือลูกค้ากันด้วยค่ะ ทางด้านของคุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดเผยค่ะ ธนาคารได้มีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภท เพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบภาระต้นทุนดอกเบี้ยของลูกค้า เพื่อสนับสนุนด้านสภาพคล่องให้แก่ภาคธุรกิจและภาคครัวเรือน หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทแบบมีระยะเวลาหรือว่า เอ็ม แอล อาร์ ปรับลดจาก ห้าจุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในระบบธนาคาร อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายใหญ่ชั้นดีประเภทเงินเบิกเกินบัญชีหรือว่า เอ็ม โอ อาร์ ปรับลดลงจาก หกจุดศูนย์เก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดแปดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ปรับลดลงจาก หกจุดสามสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถือว่าปรับลดลงมากที่สุดในระบบธนาคาร โดยมีผลตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนอกจากมาตรการลดดอกเบี้ยแล้ว ธนาคารยังสนับสนุนแนวทางการปรับโครงสร้างหนี้ และการให้สภาพคล่องเพิ่มเติมผ่านสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่าซอฟท์โลน ให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบกันอีกด้วยค่ะ
พักกันสักครู่นะคะหนึ่งในสินทรัพย์ที่ถือว่าสร้างผลตอบแทนที่ดีในภาวะที่อัตราดอกเบี้ยอาจจะดูไม่ค่อยได้รับผลตอบแทนสักเท่าไหร่นะคะช่วงหน้าเนี่ยเราจะกลับมาติดตามค่ะว่าราคาทองคำที่พยายามจะไต่สถิติใหม่อย่างต่อเนื่องจะมีทิศทางต่อเนื่องนั้นต่อไปอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ติดตามภาวะการลงทุนกันต่อเลยนะคะโดยเฉพาะใครที่บอกว่าอยากจะซื้อทองคำอยากจะเข้าไปลงทุนในทองคำนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
จะมีวิธีการอย่างไรหรือว่าระดับราคาในตอนนี้จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากน้อยอย่างไรกันบ้างนะคะค่ำคืนนี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณชลทิศนวลพระผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชลทิศคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะในช่วงที่ผ่านมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคะเราจะเห็นราคาทองคำผันผวนเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะสร้างสถิติสูงสุดใหม่หลายครั้งนะคะประเมินสถานการณ์ต่อไปยังไงดีคะ
ประเมินอย่างนี้แล้วกันพี่
ค่ะยังไงดีคะ
สองสองสองแนวทาง
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาระยะยาวก่อน คือสืบเนื่องมาจากว่าเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสองสัปดาห์ที่แล้วที่ผมคุยกับพี่เรื่องเอ่อเศรษฐกิจสหรัฐจะตกต่ำจะชะลอตัวไหมใช่ไหมถ้าพี่จำได้ แล้วเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยปลายสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องต้นสัปดาห์เนี่ยคุณเจอโรมพาวเวลรัฐมนตรีคลังของสหรัฐหลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่เห็นอะไรที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัวเออไม่เป็นไรผมไม่ไปขัดท่าน แต่ทีนี้ ในสหรัฐเนี่ยเขาจะมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่ชื่อย่อ เอ็น บี อี อาร์ อย่าถามว่าแปลว่าย่อมาจากอะไรจำไม่ได้
ค่ะ
แปลเป็นไทยคือว่าสภาวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติของสหรัฐ
อา
ไอ้หมอไอ้หมอเนี่ยท่านหน่วยงานเนี้ยเขามีหน้าที่ที่จะบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐวัฏจักรเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยสูงสุดหรือยังต่ำสุดหรือยังเอออันเนี้ย
ค่ะ อืม
ผมก็ไปดูย้อนหลังไม่ไม่ทราบพี่แทนเอารูปมาทันไหมไม่ทราบนะ
มาทันค่ะขึ้นได้เลยค่ะ
โอเคมาทันนะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดไปดูย้อนหลังนะตั้งแต่ปีศูนย์หนึ่งจริงๆเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดอ่ะเพียงแต่ว่ากราฟที่เห็นเนี่ยมีตั้งแต่ปีศูนย์หนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนสักมีนาคมปีศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐสูงสุดแล้ว เออพอตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับหุ้นสหรัฐผมเอา เอส แอนด์ พี คือข้างบนน่ะที่เป็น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 กลุ่มเป็นเป็นเลขหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าหุ้นเนี่ยก็เริ่มลงทองเนี่ยก็เริ่มไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะพอมา stage สองเดือนสิบเอ็ดปีศูนย์หนึ่ง ปรากฏว่าก็บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐต่ำสุดแล้วนะ หุ้นก็ขึ้นทองก็เริ่มลงเห็นไหมพอมาช่วงสามอีกก็บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยสูงสุดแล้วนะเกิดอะไรขึ้นครับทองก็ไต่ขึ้นมาหุ้นก็เริ่มลงจะตรงกันข้ามกันจนมาถึง stage สุดท้ายเนี่ยช่วงตัว stage ที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยต่ำสุดแล้วกำลังจะขึ้นพอเป็นอย่างเงี้ยหุ้นก็ขึ้นเยอะเลยเห็นไหมฮะหุ้นแรลลี่ขึ้นมายาวมากสิบปีมั้งทองขึ้นไป
ค่ะ
new high หนึ่งเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบมั้งสุดท้ายก็ปรับลงมา ถามต่อไปครับว่า เขาจะประกาศเมื่อไหร่ครั้งต่อไปว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยวัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ยจะต่ำสุดหรือจะสูงสุดเมื่อไหร่ ก็มีนักนักเศรษฐศาสตร์กลุ่มหนึ่งเขาก็ไปแกะงานวิจัยของ เอ็น บี อี อาร์ เนี่ยเขาประเมินกันว่าน่าจะเป็นมิถุนายนปีนี้อาจจะประกาศว่าเศรษฐกิจสหรัฐยุติการเป็นขาขึ้นแล้ว
อื
แล้ว
อืม
ม
กำลังจะปรับตัวลง ถ้าเป็นอย่างนี้ระยะยาวเนี่ยหมายความว่าอะไรพี่ถ้าหากว่าเศรษฐกิจปรับตัวลงมาเนี่ยหุ้นมันจะไปไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทองนี่แหละมันจะน่าสนใจเอออันนี้คือสำหรับท่านที่จะถือระยะยาวนะก็ก็ยังเรียนอย่างนี้ยังสบายใจได้
ค่ะ
ส่วนระยะสั้นเมื่อสักครู่ที่พี่หญิงเกริ่นมาก็ก็เข้าใจว่ามีเรื่องของวัคซีนที่พูดกันเมื่อต้นสัปดาห์ว่ามีวัคซีนแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้น่าสนใจไหมที่ว่าไอ้วัคซีนตัวไอ้เรื่องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยจริงๆแล้วนะผ่านเฟสแรกเนี่ยมีหลายประเทศอะเข้าใจว่าจีนไต้หวันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะหลายประเทศเนี่ยผ่านแล้วแต่ทำไมหุ้นไม่ขึ้นแต่พอสหรัฐประกาศปุ๊บหุ้นขึ้นเออมันน่าสนใจตรงเนี้ยว่าเอ๊ะเขามีมีมีเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ในตลาดหุ้นไหมอันนี้คือผมตั้งตั้งข้อสังเกตเองนะส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยพี่ลองย้อนไปดูนะไอ้โคโรนาไวรัสเนี่ยเราเริ่มรู้จักเมื่อยี่สิบปีที่แล้วสมัยนั้นผมยังเด็กอยู่เลยเพิ่งเกิดพี่สองคนอาจจะอายุเยอะแล้วตอนนั้นพี่จำได้ไหมโคโรนาตัวแรกคือซาร์
ค่ะ
ค่ะ
สิบปีต่อมาโคโรนาตัวที่สองคือเมอร์ส
อืม
อืม
พี่รู้ไหมสองตัวนี้ยังไม่มีวัคซีนเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไอ้ตัวโควิดเนี่ยมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรออันนี้คือผมไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้มีนะถ้ามีได้ก็ดีแหละแต่ผมก็ยังตั้งข้อสังเกตว่าเอออาจจะใช้เวลานิดนึงทีนี้สุดท้ายเวลาที่พี่ให้ผมมีจำกัด
อืม ค่ะ อาจจะต้องใช้เวลา ค่ะ <chuckles>
เรื่องที่ถามว่าระยะสั้นจะเป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
ผมไปดูประเด็นเรื่องเกี่ยวกับสุดสัปดาห์นี้จะมีการประชุมสภาประชาชนของจีนเลื่อนมาจากมีนาคมมาประชุมพรุ่งนี้เป็นวันแรกปีที่แล้วมีการประชุมกันแล้วก็ตั้งเป้าการขยายตัวเศรษฐกิจจีนเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดใน สามสิบ ปี หุ้นลงกระหน่ำเลยครับ
ค่ะ
ทองขึ้นเยอะเลย ปีนี้เขาจะประกาศอะไรออกมาต้องรอดูครับวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วถามว่าเรื่องวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรได้อันเนี้ยผมมีวิธีแอบขี้โกงให้พี่สองคนอีกเหมือนกันผมชอบดูมันจะมีเว็บไซต์หนึ่ง
อืม ค่ะ
ไอ จี Trade มั้งลองไปดูนะอันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนกับรายงานว่าตลาดหุ้นสหรัฐวันหยุดขึ้นหรือลงแล้วมันจะไปเอฟเฟกต์วันจันทร์
ค่ะ อ
อืม
เอออันเนี้ย
ืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าจีนเขาประกาศอะไรออกมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยหมอนี่ก็ได้ครับวันเสาร์เนี่ยถ้าหากว่าหุ้นสหรัฐดาวโจนส์ลงแรงก็ไปซื้อทองเออใช้วิธีนี้ก็ได้นะฮะถ้าถามต่อไปอ้าวทองจะเป็นยังไงเบรกแนวต้านขึ้นมาตอนนี้อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
pull back กลับลงมาครับแนวรับหลักๆเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญเป็นแนวรับนะครับถ้าอ่อนตัวลงมาตรงเนี้ยเราไม่หลุดเนี่ยก็ซื้อต่อได้ครับ
ค่ะ แต่พอฟังคุณชลทิศแบบนี้แล้ว ดูเหมือนว่าการลงทุนในระยะยาวน่าจะได้รับผลตอบแทน หรือว่าเสี่ยงน้อยกว่าระยะสั้นที่เราต้องติดตามข่าวในวันสองวันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับระยะยาวเนี่ยผมผมยังเชื่อคือคือผมจะเชื่อเรื่องของวัฏจักรเศรษฐกิจอะจำได้คุยกับพี่แพนเมื่อสองปีที่แล้วที่บอกว่าเอ้ยถ้าหุ้นยังขึ้นได้ทองก็ยังไปต่อแต่ถ้าหากว่าปรับมาเป็นเรื่องของเศรษฐกิจวัฏจักรขาลงเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
หุ้นน่ะจะไปได้ไม่เยอะแล้วทองเนี่ยจะไปได้ไกลแต่ปีที่แล้วเนี่ยทองขึ้นมาจากเรื่องของสงครามการค้าถูกไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงแล้วล่ะว่าถ้าหากว่าไอ้ตัวโควิดเนี่ยมันส่งผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยแล้วถ้าเกิดไอ้ตัว
ค่ะ
เอ็น บี อาร์ เขามายืนยันให้เราทราบว่าเศรษฐกิจสหรัฐพ้นแล้วนะจากการเป็นขาขึ้นกลับมาเป็นช่วงอ่อนตัวลงมาเนี่ยอันเนี้ยระยะยาวผมถึงยังเชื่อว่าทองจะไปได้ครับ
ค่ะ งั้นขอไปดูที่ตลาดหุ้นไทยกันบ้างดีกว่านะคะ หลังจากที่ถ้ามองตลาดหลักผ่าน หนึ่งพันสามร้อย มายืนแกร่งได้ แต่ว่าดูเหมือนว่าวันนี้จะไปต่อไม่ค่อยไหว แถมยังจะเตรียมพิจารณาเรื่องของ short ในตลาดที่เป็น future ด้วย เราประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างคะ
ก็ก็พอผ่านพันสามขึ้นมาเนี่ยผมก็
ค่ะ
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีก็พันสามมันจะเป็นแนวรับหลักแหละถ้า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
หากว่าลงไปแล้วไม่ต่ำกว่าพันสามก็ก็ก็โอเคอะแต่ผมยังยังเชื่อว่าอาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่มันก็มีมีหลายประเด็นน่ะตอนนี้บางคนเขาบอกไปดูเรื่องหุ้นการบินไทยส่งผลยังไงผมก็ด้วยความที่รู้น้อยอะก็ไปอ่านข้อเขียนของท่านนายกนายกสมาคมนักวิเคราะห์นะไม่ใช่นายกประยุทธ์
ค่ะ <chuckles>
คือคือลองไปเสิร์ชดูอะท่านเขียนน่าสนใจมากอะเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นที่ต้องเข้าฟื้นฟูจะเป็นยังไงอันนี้ลองไปดูตรงนั้นละกันแต่ถ้าเกิดเป็นภาพรวมตลาดเนี่ยผมผมยังยังมองว่าหุ้นเนี่ยยังไปได้ไม่ไกลอันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับมีข่าวดีเรื่องวัคซีนมันก็เลยทำให้ตลาดขึ้นมาได้สวยหน่อยในช่วงต้นสัปดาห์แต่ว่าเอาภาพรวมจริงๆเนี่ยผมยังเชื่อว่าเดี๋ยวจะเริ่มกลับอ่อนตัวลงเพราะฉะนั้นแนวรับ
ค่ะ
พันสามร้อย
อืม
ถ้าดูตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวซีรีส์ M เนี่ยตัวนี้แนวต้านหลักๆเนี่ยใกล้ๆเก้าร้อยจุดอ่ะเออตอนนี้ก็ใกล้ๆน่าสนใจที่จะเริ่มกลับมา short แล้วครับแล้วก็รออ่อนตัวลงมาใหม่ถ้าจะซื้อนะฮะแนวรับประมาณสักแปดร้อยห้าสิบห้า แปดร้อยหกสิบจุดครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วดูเหมือนจะน่ากลัวนะสำหรับการลงทุนทองคำแต่ว่าระยะสั้นเล่นได้แต่ต้องแค่นี้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่จะเล่นได้ส่วนระยะยาวเดี๋ยวรอดูช่วงเดือนมิถุนายนว่าในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐเขาจะมีการประกาศออกมาว่าจะมีการขยับตัวได้ต่อหรือว่าย่อลงมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาอัปเดตทางเลือกการลงทุนหรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นต่างประเทศกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ติดตามสถานการณ์หุ้นไทยกันต่อนะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีการปรับตัวย่อลง แต่ว่าก็ยังยืนเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย จุดกันได้นะคะ ยังคงต้องติดตามเลยค่ะว่าในเรื่องของทิศทางต่างๆนั้นจะมีการกดดันหุ้นไทยมากน้อยยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้หุ้นไทยปิดกันไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบจุดหกเก้า จุดค่ะ ปรับตัวลดลงมา หนึ่งจุดห้าหนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นส สองร้อยสิบสองจุดสามเจ็ด ล้านบาท นักวิเคราะห์มีการเปิดเผยค่ะ หุ้นไทยวันนี้ผันผวนคล้ายตลาดในภูมิภาค ราคาน้ำมันยังดีอยู่นะคะ บ้านเราเผชิญแรงขายทำกำไรหลังกังวลในแง่ของราคาที่ตึงตัว และดัชนีก็ยังไม่หลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดก็ยังถือว่ารับได้ค่ะ รอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนนะคะ ก็จับตาในเรื่องของการยืดระยะเวลาพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้กันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้ต่างชาติขายออกไป สามพันสามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้ามา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ขณะเดียวกันจับตานะคะในวันพรุ่งนี้กรอบดัชนี หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ จุด ส่วนในเรื่องของการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน เป็นประเด็นที่นักลงทุนยังคงให้ความกังวลอยู่ค่ะ
ค่ะไปดูกันต่อนะคะบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของตลาดหุ้นในโซนเอเชียวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าทิศทางของความวิตกกังวลนั้นจะเริ่มเป็นประเด็นในกรณีที่วุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานะคะมีการผ่านร่างกฎหมาย delist ตลาดก็คือ delist ในส่วนของบริษัทจดทะเบียนที่เป็นสัญชาติจีนนะคะก็คือมันมีเป้าหมายในการที่จะแตกหักกับจีนนะคะหรือแม้กระทั่งการที่นายโดนัลด์ทรัมป์ห้ามไม่ให้มีการลงทุนในหุ้นจีนของกองทุนบำเหน็จบำนาญของประเทศดังนั้นภาพดังกล่าวมันก็ส่งสัญญาณชัดแล้วค่ะถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศทำให้นักลงทุนนั้นกลับมาเกิดความวิตกกังวลอีกครั้งบรรยากาศการซื้อขายก็เลยดูไม่ค่อยสู้ดีส่วนทางด้านของคอสปีเกาหลีใต้วันนี้ rebound ได้นะคะถึงแม้ว่าจะมีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมเมื่อวานนี้เขาเพิ่งเปิดโรงเรียนกันได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะก็มีการรายงานแล้วว่าเด็กนักเรียนติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้าปิดแทบไม่ทันนะคะประเด็นนี้ก็ยังต้องรอติดตามค่ะว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเวสเต้ไต้หวันนี่ลอยลำไปแล้วเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
ทางด้านของประธานาธิบดีเขาสามารถดำรงตำแหน่งต่อเนื่องเป็นสมัยที่สองค่ะ
ค่ะ
ไปดูที่อัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะเงินบาทค่ะหลังจากที่มีทิศทางขยับนะคะแข็งค่า สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสามสตางค์ถึง แปดสิบหก สตางค์ถึงแม้ว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาแต่ว่าช่วงนี้บรรยากาศการลงทุนในตลาดไทยหรือว่าประเทศไทยดูน่าสนใจนะคะเงินบาทก็ยังขยับแข็งค่าอยู่พรุ่งนี้ประเมินที่ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบ ถึง เก้าสิบ สตางค์ค่ะ
ส่วนฝากฝั่งสหรัฐนะคะ ค่ำคืนนี้จับตาในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วว่า สองจุดสี่สาม ล้านคน ซึ่งถือว่ามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะ ว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองจุดสี่ ล้านคนค่ะ แต่ว่ามีการปรับตัวลดลงจากครั้งที่ผ่านมานะคะ ที่อยู่ที่ สองจุดเก้าแปดหนึ่ง ล้านคน ถือว่าในเรื่องของตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนั้น ผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้ว แต่มันยังเป็นตัวบ่งชี้นะคะ ว่าในส่วนของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นทำให้ยังมีผู้คนตกงานกันอยู่ใน ในของสหรัฐกันด้วยค่ะ ขณะเดียวกันบริษัทจดทะเบียนนะคะ อย่างบริษัท Best Buy ซึ่งเป็นห้างค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ของสหรัฐ มีการเปิดเผยกำไรแล้วก็รายได้รวมไปถึงยอดขายค่ะ ปรับตัวลดลงในไตรมาสแรกนะคะ เพราะว่าผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดขึ้นมา ปรับตัวลดลงไป แป ดจุดห้าหก พันล้านดอลลาร์ จากระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ ยอดขายเนี่ยลดลงไป ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ไปดูกันบ้างนะคะบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปนะคะยังถือได้ว่าเป็นที่น่าจับตาเกี่ยวกับการเปิดประเทศแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่มีการเปิดเผยออกมาล่าสุดนะคะซึ่งยังสะท้อนว่าทิศทางเศรษฐกิจนั้นดูไม่ค่อยสู้ดีแล้วค่ะเนื่องจากว่าภาพรวมของการเติบโตของเศรษฐกิจยังคงอยู่ในระดับถดถอยนะคะวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขภาคการผลิตในอังกฤษออกมาก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ำคืนวันนี้มีประเด็นหนึ่งก็คือลุฟฮันซ่าที่เสนอขอความช่วยเหลือกันมาตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะขอความช่วยเหลือทั้งออสเตรียสวิตเซอร์แลนด์ทั้งเยอรมนีนะคะปรากฏว่าเขาบอกว่าตอนนี้เจรจากับรัฐบาลเยอรมนีและมีโอกาสที่จะแลกรับข้อมูลหรือว่าเงินช่วยเหลือได้นะคะส่งผลทำให้ราคาหุ้นในวันนี้ขยับเพิ่มขึ้นมากว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ
อ่ะถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ
อืมค่ะ
มาตามกันต่อค่ะ ใครที่ไปขอเงินกู้ฉุกเฉินจากธนาคารออมสินนะคะ ล่าสุดธนาคารออมสินออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เตรียมส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งกันไปแล้วนะคะ ว่าใครได้หรือไม่ได้ หรือว่าจะต้องมีเอกสารอะไรมาติดต่อกันที่ธนาคารกันต่อค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของธนาคารออมสินนะคะ เปิดให้บริการสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สอง รูปแบบ ก็คือสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระ วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวค่ะตรงนี้ใช้วงเงินทั้งหมด สองหมื่น ล้านบาท และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท วงเงินสินเชื่อตรงนี้ก็ สองหมื่น ล้านบาทเช่นเดียวกัน มีการให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินไปแล้วนะคะ ล่าสุดมีผู้ลงทะเบียนขอสินเชื่อทั้งหมด สองจุดสาม ล้านราย แบ่งเป็นสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านราย และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน รายค่ะ ตอนนี้ธนาคารออมสินแจ้งว่าได้มีการทยอยส่งข้อความหรือว่า เอส เอ็ม เอส แจ้งกำหนดวันเวลาให้ผู้ลงทะเบียนติดต่อสาขากันแล้วนะคะ กว่า หนึ่งจุดสามสาม ล้านรายค่ะ ซึ่งผู้มาติดต่อลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ได้รับอนุมัติกันไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านรายค่ะ ส่วนที่เหลือให้รอกันก่อน เพราะว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยกำลังทยอยกันออกไป แต่ยืนยันว่าออมสินเนี่ยจะส่งไปหาทุกคนเลยสำหรับ เอส เอ็ม เอส ตอบรับว่าคุณได้สิทธิ์ในการขอสินเชื่อหรือเปล่าค่ะ
ค่ะอัปเดตข้อมูลสั้นๆนะคะสำหรับทางด้านของบลจ.ทหารไทยนะคะระบุบอกว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะคะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้สำหรับผู้ที่จะเข้าซื้อกองทุนรวมที่อยู่ภายใต้การจัดการนะคะของ
อืม ค่ะ
ที เอ็ม บี Eastspring จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ